หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแกงส้มผักกระเฉดเนาะ แกงส้มผักกระเฉดค่ะ แกงใส่ป๋าเนาะ ใส่ป๋าครึ่งตัวเจ้า เพราะว่าป๋ามันตัวใหญ่เนาะ มันกินคนเดียวมันจะบ่หมดเจ้า ก็มีพริกแกงก็ตำสูตรบ้านเฮานั่นแหละ แล้วก็มีน้ำส้มมะนาวเนาะ ไปเจ้าไปแกงส้มผักกระเฉดเนาะ สั่งผักกระเฉดมาเจ้า ป้าดาวขอปรุงน้ำส้มมันก่อนเนาะ เพราะว่ากระเบียวจะเอาป๋าใส่เจ้า แกงส้ม แกงผักกระเฉดใส่ป๋าเจ้า ถ้าไผ่สอบกินเนาะ จะหัวามันอร่อย ขอเอาป๋าลงก่อนเจ้า ป้าดาวแกงน้ำพริกไปอัน10 กว่านาทีแล้วเนาะ แต่ป้าดาวปิดโทรศัพท์เจ้า แกงป่าให้มันสุกก่อนอีกอะ มาเนาะเจ้า ไปสอบกินแกงส้มผักกระเฉดใส่ป๋า แกงแบบบ้านๆเท่านี้แหละเจ้า เครื่องปรุงก็เหมือนเขาแกงผักบุ้งนั่นแหละเจ้า เหมือนกันเลย ไปมีเหมียงเครื่องปรุง ตะไคร้ป้าดาวเน้นตะไคร้เนาะ ตะไคร้ใส่ไปหัวหนึ่ง หัวใหญ่ๆเลย ตะไคร้ ข่า กระเทียม หอมแดง พริก ป้าดาวใจพริกขี้หนูสดเนาะ พริกแดง พริกขาว พริกกะเหรี่ยงอะเจ้า กะปิ ปลาร้า ตำรวมกันฮะเจ้า ป้าดาวก็ตำหยาบๆเนาะ ตำหยาบๆอีกอะ สั่งซื้อผักกระเฉดมา 2 กิโล เนี่ยก่ำลังเอาแก๋งนี่เจ้า แก๋งแบบนี้ก็มีแต่ป้าดาวอะกิ๋นเนาะ ป้าป้าเปิ้นแต่บ่กิ๋น เพราะมันจะอาหารของเปิ้นเจ้า แต่ถ้าเอาผัดหื้อกิ๋นนี่หื้อจะกิ๋นอยู่ เอาแก๋งเป๋นพริกเป๋นแบบนี้ คนญี่ปุ่นเปิ้นบ่กิ๋นเนาะ ถ้าเอาผัดเถิงกับผักบุ้งนะกิ๋นอยู่ คิดว่านะ ญี่ปุ่นอากาศฮ้อนนะเจ้า <laughs> ร้อนมาก ร้อนมาก อีกอะ เปิ้นอะ จะฮ้อนไปเถิงเดือน 9 ป่ะเจ้า ถ้าเดือน 10 มาก็คงจะอากาศเย็นละ เริ่มฮ้อนมาตั้งแต่เดือน 6 เนาะ เริ่มฮ้อนมาตั้งแต่เดือน 6 ปู้นน่ะ จะหมดเดือน 9 น่ะ บ่แน่ เผลอๆ เดือน 10 นี่อาจจะมีหำน้อยเนาะ เพราะว่ามันบ่ใจ้เหมือนสมัยก่อน <coughs> มันเป๋นภาวะโลกร้อนเนาะ เดือน 10 นี่บ่แน่ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะหนาวหรือว่ามันจะฮ้อนปี๋นี้นะ แก๋งส้ม แก๋งส้ม แก๋งส้มแบบนี้บ่ควรใส่น้ำต๋าลเจ้า แต่ชอบใผชอบมันเนาะ อันนี้มันแก๋งส้มธรรมดาเจ้า เอาผักกระเฉดใส่เลย มันเป๋นผักกระเฉดบกนะเจ้าเนี่ย เปิ้นปลูกกับดินเนาะ ญี่ปุ่นก็จะมีกิ๋นหน้าฮ้อนนี่แหละเจ้า คนไทยเปิ้นทำสวน เปิ้นเอามาปลูกเนาะ เปิ้นเอามาปลูก เวลามันใหญ่ขึ้นมา เปิ้นก็ลงเฟซบุ๊ก แชร์ขายอะกะ ป้าดาวเห็นก่อน ป้าดาวก็กดไปตั๊กเปิ้น เอา 2 กิโล เก็บเงินปลายทาง สั่งมาพร้อมกับบวบเหลี่ยมนั่นแหละเจ้า ปรุงน้ำหื้อมันจับก่อน แล้วก็เอาผักเข้าลง ปรุงน้ำมันจับ แก๋งป๋า แก๋งหยังสุก เอาผักเข้าลงเจ้า กิ๋นดิบก็ได้นะ นี่ป๋าสุกแล้วเจ้า เละเลย เหลือก็ท่อนหัวมันเจ้า เอาไว้ใส่แก๋ง ไว้ใส่แก๋งอย่างอื่นได้ ใส่เกลือไปแหมน้อยนึ่งเนาะ ป้าดาวชิมน้ำมันเรียบร้อยแล้วตะกี้ เปรี้ยวดีขนาดเลย ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวเจ้า ผงนัวก็แล้วแต่ชอบเนาะ อร่อยนะเจ้า เปลี่ยนจากผัดผัก เอามาแก๋งส้ม มันได้ซดน้ำมัน ยังบ่ได้ผัดนะเจ้าป้าดาวนะ <laughs> เอามาแก๋งก่อน แปลว่าชอบแก๋งนี่ตั๊วเนาะ ไปแก๋งเมินเจ้า มันจะเหนียวเจ้า แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งส้มผักกระเฉดเนาะ ป้าดาวก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ